แล้วได้เสียหญ้า
ยัง
ยังหลายอยู่บ่
ยังลายแหละ
มายามไหนคือว่ายังหลายคือคือเก่าอยู่
<laughs> ก็ลายแหละ
อยากแล้วไวบ่
ก็อยากได้ไว้เอ้ย
หาหาผู้บ่าวไปช่วยเด้อ
<laughs> หาผู้บ่าว
ว่าวแล้วบ่มีบ่ในบ้านนี่
บ่มี
ว่าวทั้งเฟซทั้งไลน์ได้ซะบ่มีบ่
บ่มี
กันยามเพิ่นโทรมาล้มนั่น มาซอยแน่ชีโดเด้อเจ้าบ่ต้องเว้าอย่างหลายเด้อ
<laughs> ซอยแล้วโทรน่าจะอุ่นด้วยก็เถอะ <laughs> บ่กล้าหรอก
มาพี่มาหาคอยพี่มาไปถอนหญ้านี่สิดอก เว้าไปสิรถเด้อ
น่าใจดีใจบุญก็บ่กล้าแล้วบ่กล้าบอกแล้ว
เอ้ามันยังสิบ่กล้า
<laughs> บ่กล้าแล้ว
อืมมาเสียหญ้าซอยคอยแน่นี่สิดอก
น่าใจดีก็ ซอยเฮาก็บ่กล้าแล้ว
อืม
อืม
ผู้บ่าวตัวนี้แล้วบ่มีบ่ บ้านใกล้เฮือนเคียงบ่มีบ่
บ่มีก็บ่มีไผไปดิน
เออ บ่ได้มีผู้บ่าวติดต่อหาเลยบ่ไม่ใช่
<laughs>
เพิ่นขอนั่งนำแหน่ปวดแข้งนะพี่น้อง เออ เอออายุเท่าไรแล้วตอนนี้นะ
ก็เฮาบ่ฮู้แหละ
ฮอดบ่สามสิบปี
ก็ฮอดซำนี้แหละ
ประมาณส่ำนี้บ่เอออันน่ะเจ้าตั้งแต่เจ้าเลิกลากันกับผัวมานี่แล้วมาอยู่เฮือนนี่ก็ได้บ่ปีหนึงมาอยู่กับมายะ
โดย ยังบ่ได้ฮอดปีหนึ่ง
ฮอดบ่บ่ทันฮอดบ่
ฮอดแล้ว
ปีหนึ่งบ่
โดย
เออ ก็ถือว่าเป็นเฮือนน้อยๆนั่นก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ได้ข่อยผ่านไปมื้อนั้นบ่เสียงเห็นอยู่
โดย บ่ได้มั่ง
บ่ยังคือเก่าอยู่แต่ว่าหลังคาแต่ว่าเป็นผาเป็นหยังน่ะออกเบิดแล้ว
โดย โดย
อันเฮือนจะอยู่นะ
<laughs> เจ้าเห็น
ยังสิบ่เห็น บ้านยังก่อนนั่นน่ะ
<laughs> บ้านนาลอง
บ้านนาดองบ่เออแม่นละอยู่
โดย
อันเขียวๆนี่แม่นยังสะน้องใส่หยังนี่นะ
ใส่
ใส่ใบ
มันยัง
ใบมังบวบนี่บ่
โดย
โดย
โอ้ อ่าเบิดกกเบิดต้นเนาะเดืออยู่แสงเดียวพี่น้อยเนาะ โอ้ยเอาเนาะ พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเนาะมะพร้าวนี่ก็มาก่อนหน้านี่ก็เต็มอยู่เลยพี่น้องเนาะ มารอบนี้ก็เหลือแต่แสงเดียวบัดนี้เนาะ เออเอาถือว่าตัดผ้าเปิดกล้องมาพี่น้องเนาะ อยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนซาน เนาะพี่น้องเขา อาจจะฮู้คุ้นเคยกันดีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเคสของทางสาวแซ่ อาแม่ห้างเดี่ยงเดียวเนาะก็ถือว่าเป็นแม่ห้างมานี่ โอ้หลายผ้าหลายปีแล้วพี่น้องเนาะตั้งแต่มาอยู่น้ำแม่นี่ก็ ปีปลายแล้วเนาะเลิกลาพาจากกัน และก็ปัจจุบันในตอนนี้ก็ ยังคือเก่าเนาะยังโสดคือเก่าพี่น้องเนาะ อ่าเพราะว่าเราบ่อยากเลือกมีคู่ครองอ่ายังอยากอยู่แบบ อ่าโสดอยู่ว่าซั่นเนาะ เออผลเด้พี่น้องเนาะ เออเอาทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาเป็นสะพานบุญในทาง อ่าอ้ายใจดีเนาะหรือว่าทางพี่ใจดีพี่คนเก่าคนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามีน้ำจิตน้ำใจฝากความคิดฮอดคิดถึงมาให้ทางอ่าแม่เด้งเดียวมื้อนี้กับพี่น้องเนาะ อืมมาเบิ่งเนาะช่วงค่อยค่ำลงแรงเพิ่นพากันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหยังเนาะอ่ารู้สึกว่าเฮือนชาติหลังนี้ก็อยู่นำกันหลายคู่หลายคนในพี่น้องเนาะทางเอื้อยเราก็อยู่นี่เด้อว่าซั่นพี่น้อง อ่าบ่มีเฮือนชาติล้านแป้นไปอยู่หม่องใหม่ จำเป็นก็ต้องมุ่งหมุนอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะ เออไปเนาะ เบิ่งนำกัน อันนี้ก็ห้องครัวแล้วอันนี้เนาะ เป็นได้อันนี้เนาะ อ่าแต่ละมื้อแต่ละวันนี่ช่วงที่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วนี่เนาะ เออ
สบายดีสบายดี
ไม่ยังบาดนี่
ไม่ถึงยังจ้า
ไม่ยังถือตาสาวน้อยบาดนี่ฝรั่งน้อย ขี้พุ่นบ่
อืม
เออโดยโดยเอ้า
สบายดีจ้ะ
โดยอยู่ดีมีแห้งเนาะ
สบายดีใช่ละ สบายดี
อืม
สบายดี
เราเจ็บตาได้นี่ บ่ เออ อ่าเป็นจังไดมื้อนี้ไปไสแน่มื้อนี้
ไปให้
ไปให้มาจักโมง
ยกมือกำลัง
ฮะ
ไม่เจ็บงงเจ็บ
เออ <laughs> โดยโดย
เจอเฟรมงาน
เนาะผู้นี้บ่หลาน ลูกเจ้าใช่บ่เอ้ยอืมโอ้ผู้ใหญ่แล้วนี่เนาะ
เพื่อเป็นมันนะ
เป็นที่ไดบาดนี้ให้เลย เฮ็ดหยังก็บ่เป็นเลยบาดนี้เอ้า บ่แม่นขี้เหงื่อเข้าตาแล้วบ่ใช่
นี่มันเป็นงาน
มันเตียวเลยโจมัน มุมดาวเอ้ยของมุม
เจอ
เช้าแล้วมันเครื่องเล็กๆน้อยๆซื่อๆหรอก
เจอ
<laughs>
อมดาลา
ภาษาละภาษา
เอ่อต้มหยังอยู่ในหั่นน่ะ
ต้มน้ำมัน
ต้มหน่อไม้แกงหน่อไม้บ่
เดี๋ยว
โอ้คักแล้วนี่เนาะ เออผู้นี้เอ้ยผู้นี้เนาะ
นั่นน่ะ
เอ้ยนี่ก็เป็นแม่ห้างคือกันบ่
แม่ไม้
มีไม้ด้วยเนาะ
ผัวตายแม่ไม้
ม โดยโดย อืม อันทางนี่เลยสะทางน้องเพิ่นนี่สะซื้อหยังล่ะเจ้า โดยซื้อหยังเกาะ ซื้อแอป แอมมี่ โอ้จักปีแล้วล่ะ
สิบสี่
สิบสี่ปี อ๋อ สิบสี่โอ้รุ่นเดียวกันกับทางอันน้องน้องไม้น้องทายเด้นี่เนาะ สิบสี่ปี เออมาอยู่นี่ได้หึงเน็ตนี่เนาะ เป็นคนบ้านสะแล้วได้นี่เนาะ
แม่
อ่า อ่า แต่ก่อนเนี่ยอยู่บ้านยังก็ล่ะ
บ้านตาแห่
บ้านตาแฮ ตรงกับบ้านสมุนบ่
โดย
ป้าเคยเข้าไปอยู่คนน่ะทางโหดพด <laughs> ทางช่วงนี้ยังโง่นักๆเลยช่วงนี้เนาะ แต่ลายได้ช่วงนี้นี่ ยากอยู่ช่วงนี้กะ อืมเอาเอา เอามานั่งพี่ก่อนก็ได้ใช่เอาอุ้มแต่ลูกอันนี้ก็วางลูกก่อนเป็นยังอันนี้
<laughs>
บ่ได้บ่
อุ้มลูกเออเออเออปะ
ฮะ โอ้ยเนาะใช้อายะไปใช้ใช่
ไปเล่น
ไปลินอะไร
เล่นน่ะ
อืม อืม นอนบ่หากระตื่นนอนบ่ลูกเจ้า
นอนแล้ว
เออ อันมันยังน้ำมันคือเปียกพื้นนี่คือเปียกแท้
ก็เปียก ฝนตก
มันล้นมาพี่บ่
โดย
อ๋อ
มันไล่
แค่ว่ามันมันบุพื้นบุสูงอันนี้เนาะ
นั่นหรอกนะ
อ่ายังเปียกอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
น่ะ น่ะ
ใช้ในใด
ไหนก็อย่าไปเล่น
บ่ฮู้ เออนี่นี่ไปน้ำนองนี่ก่อนก็ได้นี่ไป ไปบ่
ป้าป้าทำอายป่ะ
อ่า
ป้า ป้าป้าเชียร์ไปทำอายป่ะ
นี่ไปน้ำเบื้อยนี่ก่อนก็ได้เนี่ยเอ้ยพาลิ้นก่อนก็ได้อะ
อืม
น้องเอมมี่เนาะ เออ เด้อเด้อเอาเนาะแล้วได้เสียหญ้า
ยัง
ยังหลายอยู่บ่
ยังลายแหละ
มายามไหนคือว่ายังหลายคือคือเก่าอยู่
<laughs> ก็ลายแหละ
อยากแล้วไวบ่
ก็อยากได้ไว้เอ้ย
หาหาผู้บ่าวไปช่วยเด้อ
<laughs> หาผู้ว่าได้สอย
เออ เอาผู้บ่าวแล้วบ่มีบ่ในบ้านนี่
บ่มี
ผู้บ่าวทั้งเฟซทั้งไลน์เด้ซะบ่มีบ่ คันยามเพิ่นโทรมาล้มนั่น มาซอยแน่ชีโดเด้อเจ้าบ่ต้องเว้าหยังหลายเด้อ
สอยแล้วโทรน่าจะอุ่นให้ก็เถอะ <laughs> บ่กล้าหรอก
มาพี่มาหาข่อยพี่มาไปถอนหญ้านี่สิดอก เว้าไปสิโลดเด้อ
น่าใจดีใจบุญก็ บ่กล้าแล้วบ่กล้าบอกแล้ว
เอ้ามันยังสิบ่กล้า
บ่กล้าแล้ว
อืมมาเสียหญ้าซอยข่อยแน่นี่สิดอก
มาใจดีก็ ซอยเฮาเขาบ่กล้าแล้ว
อืม
อืม
ผู้บ่าวตัวนี้แล้วบ่มีบ่ บ้านใกล้เฮือนเคียงบ่มีบ่
บ่มี ก็บ่มีไผไปดิน
เออ บ่ได้มีผู้บ่าวติดต่อหาเลยบ่ไม่ใช่
<laughs>
เพิ่งขอนั่งนำแหน่ปวดแข้งนะพี่น้อง เออ เอออายุเท่าไรแล้วตอนนี้นะ
ก็เฮาบ่ฮู้แหละ
ฮอดบ่สามสิบปี
ก็ฮอดซำนี้แหละ
ประมาณส่ำนี้บ่
โดย
เอออันน่ะเจ้าตั้งแต่เจ้าเลิกลากันกับผัวมานี่แต่มาอยู่เฮือนนี่ก็ได้บ่ปีนึงมาอยู่กับมายะ
ยังบ่ได้ฮอดปีหนึ่ง
ฮอดบ่บ่ทันฮอดบ่
ฮอดแล้ว
ปีหนึ่งบ่
โดย
เออ ก็ถือว่าเป็นเป็นโสดมานี่ ฮอดบ่สามปี
กว่าสาม
กลัวในใช้กลัวเฮือนนี่หากก็แล้วสองปีปลายนึง จะว่ากันกับผัวเจ้าตอนนั้นนี่ บ่เสียงแล้วก็ทางบ่ยาวไปในท้ายคลิปเจ้าอยู่จนจะตกเฮือนซานน่ะเด้ต่ำตอนนั้นน่ะเด้ <laughs> ยังจำมีคลิปอยู่ อาจจะอยู่ในช่วงปี ปีสองพันเท่าไหร่เนาะปีสองพันสิบสองบ่ตอนนั้นน่ะสองพันสิบสามนี่แหละชูนี่แหละประมาณนี้แหละ เฮือนน้อยๆนั่นก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ได้ข่อยผ่านไปมื้อนั้นบ่เสียงเห็นอยู่
โดย ไม่ได้มั่ง
บ่ยังคือเก่าอยู่แต่ว่าหลังคาแต่ว่าเป็นผาเป็นหยังน่ะออกหมดแล้ว
โดย โดย
อันเฮือนจะอยู่นะ
<laughs> เจ้าเห็น
ยังสิบ่เห็น บ้านยังก่อนนั่นน่ะ
<laughs> บ้านนาลอง
บ้านนาดองบ่เออแม่นละอยู่ซ้ายมือเนาะเอาขึ้นไป
โดย โดย
อืม แม่นแล้วพี่น้อง อ่าบ้านที่เราอยู่กับผัวเราตอนนั้น
<laughs>
ไปตอนนี้มุนมันแต่ว่ามีแต่หลังคาเห็นแต่โครงห้างแต่บ่มีพายุแล้ว
โดย โดย
อืม เนาะ โอเคโอเคเนาะ ทางน้องแชร์เนาะ เอาเดี๋ยวพอดี อ่ามื้อนี้บ่เสียงมาเยี่ยมมายามกันพอดีทางอัน พี่คนเก่าคนเดิมเด้อ
โดย
เพิ่นติดต่อมาหาอยู่บ่
เฮา เมื่อวานนี้เฮาไม่ได้เปิดเน็ตฝนตก
ฝนตก
โดย
เน็ตก็เลยบ่มีเนาะ มื้อนี้ได้เปิดอยู่บ่ สัญญาณเปิดอยู่บ่มื้อนี้
ยังบ่ได้ ยังไม่ได้เปิด
บ่ได้เปิด เอ้าจังซี่เพิ่นโทรมาให้นี่ได้ซะ
<laughs> เฮาบ่มีเงินนั่นนะ
เออบ่มีเงินเติมบ่
โดย
อ๋อเติมเทื่อนึงนี่เท่าไรนี่เธอเติมเน็ตแต่ละเทื่อนี่
สิบพัน
ได้จักมื้อนี่
สองมือคันประหยัดก็ได้สองมือคันไม่ได้ประหยัดนะคันเบิ่ง TikTok เบิ่ง YouTube ก็ มื้อหนึงก็หมด
เอ้ามีประหยัดนำอีกบ่
ก็เฮาประหยัดแล้วเฮาบ่ได้เบิ่ง TikTok เด้ก็ประหยัดแบบนี้แหละด้วยเบมีแต่โทรเด้
อ๋อ คันว่า คันว่าเฮาประหยัดนี่แบบปิดเน็ตไว้ใช่บ่
โดย
ปิดเน็ตไว้ได้เน็ตก็ยังคือเก่าเนาะ
โดย
โอ้ สิบพันเต็มที่นี่ได้
มันเปิดก็ หมดไว้แบบนี้นะ
เต็มที่นี่ สิบพันนี่สองมื้อบ่
โดย
อืมถ้าเฮาส่วนหลายนี่ถ้าเฮาไปเบิ่งแบบแบบได้เบิดเน็ตเปลืองที่สุด YouTube บ่
<laughs>
หรือ TikTok
TikTok
อืม
เบิ่ง
เจ้าก็เล่น TikTok คือกันบ่
บ่เฮาบ่ได้เล่นหาเบิ่งซื้อเบิ่ง คนลาวคน เวียดน่ะ
ก็ลาวเวียด
<laughs> คน ลาวลิ้นแหละ
เออ เติมเน็ตเทื่อสิบพันเนาะ สมัครเป็นเดือนลดไปยัง
ก็โอ้โห
ฮะ
บ่ฮู้ละ
สมัครเป็นเดือนด้วยนะ
สมัครเป็นเดือน
เออบ่มีบ่ เป็นเป็นแบบรายเดือนนะนะ
ก็บ่ฮู้แหละ มีบ่มีก็บ่ฮู้
อืม
ก็เราบ่เคยสมัครแบบนี้
บ่เคยสมัครจักเทื่อเนาะ
โดยอยู่บ้านเฮามีแต่แล้วก็ไปตื้มนึกสิบพันแหละ
อืม อืมอืม กินแล้วว่าข้าวตอนแรกได้ยังกินกัน
กินแล้วกินต้มมี่บาบุญให้เมื่อวาน
กินต้มมี
โดย
โอ้ คักแล้วนี่เนาะต้มมี กินแล้วแล้วเลยบ่
กินแล้ว
อืมกินแล้ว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  ตอนคืนนี่กินอีกบ่
กิน
ตอนคืนเวลานอนนี่กินอีกอยู่บ่ กินอีก
กินอีก
บ่
ก็เดี๋ยวก็ไป <laughs> สี่เทื่อสามเทื่อแล้วกินกิน
อืม กลางคืนมานี่ตื่นมานี่ก็ยังกินอยู่เนาะ
กินกันหิวก็กินไม่ได้หิวก็ไม่ได้กินแบบนี้แหละ
ป้า อัน เร็วเด้อเจ้านอนจักโมงแต่ละมื้อ
ก็บ่ฮู้แหละก็ไป
ประมาณประมาณจักโมง
บังกษัตริย์ ก็บ่ฮู้แหละมันจะมองก็อยากนอนกันเนาะ
อืม อ่าเต็มที่นี่สิประมาณเจ็ดแปดโมงแลงนะนี่เนาะ อ่า อืม จะหา
เสียงกินแล้วบ่ค่ะบ่
กินมาแล้วกินเฟอมาแล้วกินนี่
ก็ยังไม่ได้กินขึ้นกิน
มีแนวกินบ่
ก็กินต้มมีนี่แหละ
เออ <laughs> กินมาแล้วกินเฟอมาแล้วกินนี่
กินต้มมีกินไข่และกันอายอยากกินอย่าเฮาต้ม
อื มต้มไข่
นะ
กินกินไก่บ่ได้กินไข่ไก่บ่ได้
กินไข่บ่ได้กินมี
มีก็กินบ่ได้กินอิ่มเลย
<laughs>
<laughs> เนาะ <laughs> มื้อนี้ก็ไปอีกบ่
ก็ไป
ไปคือเก่า
ไปคู่มือและไปได้พักไปตลอด
อืม อืม อืมวันนี้สิแกงหน่อไม้ซั่นบ่นางหลานซั่นบ่นั่นน่ะ
โดย แกงหน่อไม้กินนะ
เออ
ตอนแรก
อ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ อืม ไปซะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อาลา อันนี้ก่อนทางอ้ายเพิ่นฝากมาให้แต่เฮิงแล้วบ่เชียงสิมอบเป็นเงินกีบ เหลืออยู่หกแสนเพราะว่าเหลือจากค่าธรรมเนียม เนาะ อืมเอาคือเก่าเด้อแชร์เด้อ
โดย
ได้นี่ไปเฮ็ดหยังบัดนี้ ไปเสริมสวยอีกบ่
<laughs> มีเงินก็ซื้อเส้นซื้อเสื้อแล้ว
ซื้อ
แบบนี้
ซื้อสินซื้อเสื้อ
เด้อ
เอ้าคือว่ามีหลายอยู่บ่ได้มีบ่
ก็บ่มี มีก็
อืม
มีหลายก็มีเครื่องเก่าอันนี้เฮาอยากได้เครื่องใหม่ๆเด้
อยากได้ชุดใหม่เนาะโอ
<laughs> โดย้
เอาเอา จังใดก็แล้วแต่เนาะเอาซะแซ่เด้อ
โดยขอบใจเด้อบ่เพียง
โดยเอา เพราะว่าตามหลักว่าสิมอบเพราะแล้วแต่บ่เชียงมือบ้านก่อนเดี๋ยวทางง่ายเพิ่นฝากมา เลยกลับมาเดี๋ยวมาย้อนดังแน่เนาะ
เฮาบ่มีหยังพาอาย อายเมือ
ฝากหยัง
ไปอายเมือบานไงเฮาบ่มีหยังพา
ของฝากของต้อนนี่บ่
<laughs> โดย
อ๋อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะ อืม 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 เอาเดี๋ยวอันตามนั้นได้ซะเนาะเดี๋ยวจะบ่เชียงสิไปสัมภาษณ์ถามทางอันหลานเจ้าจักเด็กจักหน่อยก่อนเด้อ
โดย
เออเอามีแต่ว่าอันนบมือฝากขอบมุกขอบใจทางอ้ายเพิ่นแน่เด้อ
ขอบใจเด้ออายใจดี พาเงินอ่อนน้องเด้อ มันอายใจดีอยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรง สาธุบ่เสียงน่ะคือกันเด้อ
โดย
<laughs> พา อันบ่เฮียงอยู่บ่เสียงอยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวย สุขภาพแข็งแรงสาธุ
โดยเอาเนาะโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
นี่ให้อายฉันนึ่งกินข้าวกินน้ำ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังคือเก่าขอบใจละลายขอบใจละลาย
โอ้อายค่ะตลอดเลยให้อย่างนั้น
เออ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอันนี้เงินทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้เจ้าถ้าเพิ่นมาให้บ่เสียงก็คือให้บ่เสียงเอาแต่ว่าเพิ่นมอบให้เจ้าเด้
นี่ค่ะออนอายกินข้าวกินน้ำ
เอาไว้ซื้อกินเด้อ อืมบ่เป็นหยังขอบใจหลาย ขอบใจละลายเอาไว้ให้แน่เด้อ เออเอาเดี๋ยวไปเบิ่งทางอันน้อง หยังก็
แอม
น้องเอมมี่เนาะ
เด้อ
เบิ่งน้องเอมมี่เฮ็ดแกงหน่อไม้ก่อนพี่น้องจักเด็กจักน้อยเนาะ
เด้อกับใจเด้อเมื่ออยู่ดีไม่แห้งเด้อ
โดยเอาเอาสดแชร์เด้อ โดยเลยเอาเนาะ อืม ไปเนาะใช้บัตรนี้โอ้ยของนี่ละบัตรนี้ <laughs> เบิ่งเด้อ เนาะ ได้ยังใช่บัดนี้น้องแกงหน่อไม้ โอ้โธ่ อันนี้บ่มะเขือเจ้าปลูกนะ โอ้เป็นหมากได้ได้นี่เนาะ อันนี้ได้อยู่ได้กินได้เนาะ เอออันนี้ก็แบบ เอาแบบธรรมชาติเด้อนี่ก็เนาะ <laughs> คักกี่เด้นี่เนาะนี่มักพริกกันในกกนี่ อืม แกงหน่อไม้ใช่บ่ล่ะ
โดย
โอ้เจ้าบ่แกง
โดย
โอ้แกงหน่อไม้ก็เป็นอยู่บ่เจ้ากะ เคยเฮ็ดกินอยู่เนาะ
โดย
เออเอาเอา เอายอดตอนนอนนั้นมันจังแซ่บ มีตัวเทิงไหนเด้ อ่า แกงหน่อไม้กินข้าวตอนแรงเนาะ อืม แกงหน่อไม้อยู่พี่นี่ใส่ข้าวเบื่อคือกันอยู่บ่เนาะ ใส่มียานางคือกันอยู่บ่ โอ้ เนาะ เออบ่ได้มีใบยานางใส่บ่ใส่
บ่มี
เอาใส่หยังซั่น
ใส่ก็ไปตลาด
มี มีแต่ตำใส่นี่ก็แม่นอันนี้เลยบ่ กินเลย โอ้ ใช้หน่อไม้อยู่ใช่ไหนก็บ่เห็น
นี่น่ะหมาย
อืม นี่กองพื้นอันนี้เนาะ อ่าไม้หยังอันนี้คือเป็นอยู่นี่นี่
ไม่ยังก็เฮาเอาอยู่โรงงานเด้
จู้ในลูกคักบ่นี่ โอ้ อืมโอเคโอเคเนาะ อ่าใช่น่ะตำอยู่พุ่นบ่น่ะ
ขึ้นจ้ะ
คืออันห้องครัวแต่ละมื้อนี่เจ้าก็เฮ็ดกินอยู่นี่ใช่บ่
โดย
อ๋อเฮ็ดแบบง่ายๆเด้อนี่เนาะ
กินอยู่นี่อ่ะพี่กินเนี่ยเปียกหมดนั่นเวเวลาฝนตกเปียกหมด
เอ อ อันว่าบ่สิเฮ็ดห้องครัวอยู่พุ่นบัดบ่ได้อีกเนาะ
เปียกหมด
มันหม้องเก็บเครื่องของห้องครัวบ่ มันสาดเข้ามาใช่บ่
นี่นะ
อืมใช่น่ะไปพาไปเบิ่งหน่อยมันต่ำเด้เนาะ อ่ามันต่ำมันก็ได้เปียกเนาะ
เฮ็ดกินบ่ได้เปียกหมด
โอ้ อันนั้นไปยัง
เปียกหมด
มันสาดเข้าไปมองได้นี่นะ เข้ามานี่พืชนี่บ่
เออ
ซื้อผ้าบัดมากั้นเอาเนาะ ได้บ่
มันบ่ได้
มันล้นบ่ อืม
มันนำเต็มนี่ก็มันไล่นี่เลย
มันทะลักเข้ามาในพี่เนาะ
เออ
โอ้ยากได้ใส่แบบนี้แก้บ่ได้แล้วนี่มีแต่ชื่อดินบล็อกนั่นแหละมาก่อ กันไว้เนาะ อ่ามันจังสีนั่นพี่น้องเอ้ย
ก็ไปเต็มเครื่องนี่
อืม โดยโดยพะอะไรซะเนาะอันป้อปูนนี่มันบ่เสียแล้วบ่นี่
เสียแล้ว
บ่
ตามแล้วดิ
จนแข็งแล้วบ่แข็งปุกเลยเนาะ
แข็ง
อืม อืมอืมอืม เนาะปู อันเขียวๆนี่มันยังสะน้องใส่ยังนี่นะ
ใส่
ใส่ใบ
มันยัง
ใบมังบวบนี่บ่
โดย
โน่
โอ้ อืมเอาเนาะยามได้สีแดงนี่เนาะ อืม เฮ็ดเวียกเห็นงานเนาะไปรับจ้างอยู่บ่เจ้ากะละ
โดย
อืมส่วนหลายเฮ็ดเวียกหยังเนาะ
มันมีไฟจ้างกับไปรับจ้างแบบนี้กันบ่มีไฟรับจ้างกับ
อื มส่วนส่วนหลายเฮ็ดเฮ็ดเวียกหยัง
เฮ็ดเวียกเฮาเอง
สอนหญ้าบ่
เออเสียหญ้า
เออ อืมอืม ฮ่าเนาะเอาจากยามได้สิแดกเนาะ ทำเข้าไป บ่ได้แกงเนาะอยู่ให้กิน ไปซะเนาะเดี๋ยวให้ทางน้องเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนบัดนี้สิได้เดินทางก่อนได้บัดนี้ เออเอาบ๊ายบายเด้อล่ะเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
อันนั้นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ อืมเด้อทางนี้ก็เด้อ พบเจอกัน
โอ้ยไปโชคดีเด้อ
มื้อหน้ามื้อในไปแล้วเรียกมาเยี่ยมยามถามข่าวใหม่ เนาะ ไปไปก่อนบัดนี้มันยังเสียงยัง
เย็น
ฉี่เข้าบ่
ที่เขา
อ๋อ ฉี่เข้าสีน้ำเนาะ เออไปไปก่อนบัดนี้เนาะ
ดีเด้อ
โดยโดยเอา อืม เอออ่ะเนาะถ่ายคลิปก็สิได้ล่ำลาอยู่นี่เลยแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะมีโอกาส อ่ามื้อหน้ามื้อในจะมาเยี่ยมยามถามข่าวใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณอ่าทางอ้ายใจดีเนาะจากฝั่งไทยพี่คนเก่าคนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ อ่าขอให้ทาง อ้ายเนาะหรือว่าทางพี่เนาะจะมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเวียกงานการสร้างธุรกิจต่างๆในตอนนี้ก็ขอให้ราบรื่นส่งมาร่ำรวยร่ำรวยอ่าขอให้เจริญในหน้าที่การงานก้าวหน้าตลอดปีและตลอดไปเนาะพร้อมทั้ง เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ะบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อสบายดี